เขามาละ
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
นะชนได้เลยนะชนได้เลยนะวางอีพีชนได้มันเข้ามาแล้วชนเลยอย่าให้มันตั้งหลักเลย
ชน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 
ชน
ชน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 
บริเวณห้าแฉก
เอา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 คันหนึ่ง
รถเขียวของใครของเขาหรือของเรา
ชนแล้วกูอ่ะ
เอาสีดำส่วนใหญ่สีดำ
จูรักษาชีวิตดีๆแล้วน้อง มีแก้วสู้สู้
ไม่เราเราเราต้องเลือกที่
สู้สู้
ไม่มีบ้าน
เราเป็นไม้เปิดนะเนี่ย
รถที่ที่ให้เซตหลังบ้านไว้อะเซตไว้เลยนะ
เรามี เอ็ม พี บัมเขาไหมล่ะจะได้ชน
สามชีวิตแนวหน้า
พี่เขาว่าเอพีอะขับเข้าไปนะ
เอ้ยข้างล่างออนฟุตเราเยอะกว่าไปฆ่ามันดิ
โอเคเซตเลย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 ไปฆ่ามันเลยไปฆ่ามันเลย
ตรงรถสีชมพูนะ
ฆ่ามันเลยเราคนเยอะกว่าที่
มา
หลังบ้านหลังบ้านรถรถม่วงไปทำหลังบ้านให้หน่อย
โอ้โหไม่กลัวว่าไม่น่าไม่น่าเราเยอะกว่าและเขาเยอะกว่า
ยิงหน่อยยิงหน่อยปืนยิงหน่อย
ตำรวจชาร์จไปมาก
ไวมาก
ไอ้เหี้ยตำรวจดีไปป้า
ยอมยอมฟังพี่นะเดี๋ยวไฟหน้ามึงอุ้ม
ทุกคนแต่เขาก็ไม่แต่เขาไม่ได้บัฟปะเหมือนไม่ได้ยิน
อีนี่แหละอีนี่แหละอีนี่
ไม่เลยเดี๋ยวหมอเอง
นู่นน่ะ
นี่อีนี่แหละอีนี่แหละเออ
ทีละพังหมดเลยตรงนั้นมันพังหมดเลยนะปากซอยมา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 
เลยเลยเลย
พังหมดเลยพังหมดเลยมา
ไปดีไปดีไปดี
มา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 
เขาเปิดควันนะเขาเปิดควัน
สวย
รอไหม
สุดเลิศอีแคท
ไม่ต้องขึ้นไป
อีแคทลืมหมดเลยอีแคทลืมหมดไอ้ใหญ่ปืนมันมีที่เล่มา
ขึ้นไปที่เหลือขึ้นไป
ดึงเพื่อนไวๆเด้อ
ระเบิดหน่อยระเบิดมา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 เยี่ยมเขาไฟหน่อยมาเยี่ยมเขาไฟหน่อยมาเยี่ยมเขาไฟเพื่อนหน่อยมาเยี่ยมเขาไฟเพื่อนหน่อยเอาหลังเยี่ยมเขาไฟ
หนูจะด่าหนูจะด่าแค่ผู้หญิงหนูจะด่าแค่ผู้หญิง
รับหลัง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 มาฟ้าหน่อยรับหลังมาฟ้าหน่อยเพื่อตายเพื่อตายช่วยได้เพื่อตายช่วยได้รับหลังเพื่อตายรับหลังเพื่อตายรับหลังเพื่อตายช่วยได้รับหลังเพื่อตายช่วยได้รับหลังมาไฟกลางหน่อยรับหลังมาไฟกลางหน่อยรับหลังมาไฟกลางหน่อยรับหลังมารับหลังมาหน้าหน่อยรับหลังมาได้มาหน่อยรับหลังรับหลัง
สวยเพื่อน
รับหลังรับหลังมาเพื่อตายเพื่อตายช่วยได้
เออ อีพวกโง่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 อีผู้หญิงอะตัวโง่เลยผู้หญิงอะตัวโง่เลยอีโง่
รับหลังรีเบนกูไม่ตายกูไม่ตายรับหลังรีเบนหน่อยรับหลังรีเบนนี่รับเพื่อนหน่อยรับหลัง
ปืนปืนเขาอยู่ตรงแจ๊สสีเขียวนะ
หลังหลังมึงดันไปแล้วหลังดันไป
มาดึงจบมาดึงจบ
ไปกลางไฟเลยใครใครใครไปกลางไฟเลยรับหลัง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 ไปฟังเลยไปบ้านไปไปบ้านไปกลาง
เห็นปืนปะ
รับหลังไปกลางไฟเลยรับหลังมากลางไฟเลยรับหลังวะรับหลังมารับหลัง
ขอหลังบ้านหน่อย
หนูชกเพื่อนกันหมดแล้ว
ยอมซ้ำเฮ้ยไอ้สัตว์โอ้ยหลังบ้านไปลึกกว่านี้
อีผู้หญิงตัวโง่เลยอีควายอีผู้
รับหลังเพื่อนหน่อยรับหลังเพื่อนหน่อยเพื่อน
ปืนอยู่หน้าเอาผ่าดับ
ปืนปืนอยู่ตรงแจ๊สีเขียวนะปืนตรงแจ๊สีเขียว
เพื่อนหน่อย
ช่
ช่วยเพื่อนหน่อย
มาทะลุบ้านมาเอาเลยทะลุบ้านมา
ช่วยเพื่อนหน่อยอย่าแบบอย่างเดียวช่วยเพื่อนหน่อย
มันจะทะลุไปแล้ว
ปืนปืนกูยิงปืนล้มหมดเลย
ปืนปืนปืนตรงซ้ายอุโมงค์ซ้ายอุโมงค์ปืนล้มนะตรงซ้ายอุโมงค์
นี้จับให้ได้กว่านี้
เพื่อนโดนเอาศพออกตรงซ้ายอุโมงค์อ่ะ
บอกบอกนะ
ขนส่งอีกคนนึงดิ
ไปพี่ยังไม่ไป
ปืนปืนวิ่งเข้าไปใน
แม่เหี้ย
พวกของเป็นครัวอะไรสัตว์
ศพปืนอยู่กับหยินนะมีเพื่อนมีเพื่อนโดนกักตรงอุโมงค์ด้านซ้ายปลายปลายอุโมงค์ด้านซ้ายอ่ะชุบหน่อย
ปืนมันมาหัวหัวหลังตา
อะไรทะลุมาไม่ได้หรอก
มันเอาออกวงได้ใช่ปะ
ฟ้าได้อยู่ฟ้าอยู่นะลามันลามัน
ทำไมทำไม
เซฟกักไว้ในวงก่อนแล้วกัน
เต็มที่เพื่อนเต็มที่
เต็มที่เว้ยเต็มที่เว้ยเต็มที่ไปก็แพ้เหมือนเดิมแหละไอ้ควายเต็มที่ไปก็แพ้เหมือนเดิมแหละไอ้ควายอ้าวดีแต่ปากอ๋อมึงชนะให้ได้ก่อนไอ้ควายชนะให้ได้ก่อนไอ้สัส
ผู้ชายตอแหลไอ้ผู้ชายตอแหลคุย
ควายอย่างกระจอกลิงตอแหล
ชอบชอบเสียงสั่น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 เออไม่มีเคียอะไรเลยสมองยังไม่มีเลย
กระโปรงกูไปคุมหัวไหมสัตว์
เออ
อย่างเงี้ยปากแจ๋ว
นี่ไงอีหัวฟ้าอีหัวฟ้าดาว
อีนี่ปะอีนี่ปะอีนี่ปะฮัลโหลใช่อีคนนี้ปะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไอ้คนที่
มึงสิมึงสิแล้วอะไรแล้วอะไร
มึงโง่โง่โง่เหี้ยตัวโง่เลยเหี้ยไม่เก่งสักตัวเลยมึงควายเหี้ย
เหี้ยควายเหี้ยควาย
ควายตอแหลเหี้ย
อีกระจอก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 
คุยคุย
เขาปักแล้วเขาปักแล้วไม่เห็นไหม
ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวมุมดีเล่นฝั่งไหนเลือกเลยเล่นฝั่งไหนเลือกเลย
วางมันวางมันวางมันวาง
ไหนเลือกเลยชนเลย
วางมันวางมันวาง
กัดกัดถนนนะกัดถนน
มึงแบม
ต้นหลดดีต้นหลดต้นหลดดีต้นหลดดีต้นนี้แยกเกินรวมกันหน่อยรับหลังรวมกันรับหลังรับหลังรวมกันรับหลังรับหลังรับหลังรวมกันรับหลังรวมกันหน่อยรับหลังรับหลัง
พี่อะไรมึง
ตัวต้นเรื่องค่ะอีโง่อีควายอีกระจอกอีเต้แวดอีเต้แวด ใช่อีนี่ปะ
พุดดิ้งระวังพุดดิ้งระวัง
ใช่อีนี่ปะเนี่ย
พุดดิ้งหลังหลังพุดดิ้งหลังมันลงมาสี่คนข้างหลังเลย ปืนปืนปืน
เอาพี่จะลง
ตรงรถเขียวปืนรถเขียวหมดเลยนะ
มีคนมาล้วงพี่ดิ้งสี่คนนะ
ตายโง่
เตี้ยนี่เตี้ยศพเพื่อน
สวยสวยสวยควายสวยสวย
หลังจุเพื่อนรับหลังจุเพื่อนรับหลังจุเพื่อน
รับหลังจุเพื่อนรับหลังจุเพื่อนรับหลังจุเพื่อนรับหลัง
มันอยู่ตรงเพื่อนเรากักศพนะพี่
มันเล่นร่วมกันดีๆมันเล่นร่วมกันดี
ปืนมันหมุนมาแล้วนะ ปืนมันหมุนมาตรงศพแล้วนะ
มายิงให้หน่อยหลังบ้าน
ระยะปืนกูไม่ถึงเว้ยกูโดนกดแล้ว
กูด่าไปก่อนแล้วกันจักก็ใช่ว่าใช่เพื่อนโดนกักตรงเรียกว่าอะไรวะหน้าปั๊ม
มาหน่อยเก่งมาก
ปืนแก้นะโดนปืนแก้
คือมันอยู่ไหน
กันหน่อย
ไหนอ่ะ
ปืนมาตายแล้วปืนมาตายแล้วปืนมาตายแล้ว
กันหน่อยมากันอุ้ยนี่นี่หว่าตัวโง่ตัวโง่รับหลังบ้า
ไปเล่นฝั่งนู้นทำไม
กันหน่อย
คิดตันคิดตันมันจะมาเห็นไหมคิดตันมามายิงเบรกให้กูหน่อยตรงศพตรงศพตรงศพ
ลีหน่อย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 
ทำเฮียอะไรอีโง่อีควายทำเฮียอะไร
แล้วตายด้วย
เนี่ยตัวโง่รับหลังปะตัวโง่รับหลังเลยอีเฮียอีหัวทองเนี่ย
พลาดเลยเวอร์เยอะมาก
หลังบ้านคือปั๊มเรามาปั๊ม
ใช่ปะวะกูด่าทุกคนเลยละกันจบ
หน่อยขนศพหน่อยอย่าติดเล่นเยอะขนศพหน่อยเขาชุบเล่นกินคีน
มีปืนหน้าโฮมโปรนะ
มึงมึงเห็นปืนมันไหมเห็นปืนไหม
ไม่รู้หนูด่าไปก่อนละกัน ใช่ไม่ใช่อ่ะ
ปืนให้กูกูมากูมา
แล้วก็ข้างหลังข้างหลังมึง
หลบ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 
ปิ้นปิ้นหนีมาปิ้นปิ้นตรงพี่ตรงกลางตรงกลาง
อีกหน่อย
ๆกักดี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 ๆ
ปืนมันเปลี่ยนไม้นะ
เอาเลยเอาเลยเอาอีอ่ะ
หน่อยหลังหลัง
ไม่ทันได้ทำเหี้ยเลยเลยตายไปแล้วปืนมัน
สองสองนะที่กักอ่ะดูดี
ไอ้สองนะ
ตายไปเด้
ตายห่าไปหมดเลยไอ้สัตว์นรก
เอาให้หมด
หายแค่สองเอง
มีลีหนึ่งลีหนึ่งลีหนึ่ง
ครบแล้วเพื่อนเราแข่งแล้ว
เราครบแล้วครบแล้ว
หนูด่าใครไม่เป็นหรอป้า ด่าไม่เป็น
เนี้ยเพื่อนเราจะอยู่ตรง
เฮ้ยนี่ป้าตัวต้นเรื่องอ่ะอีควาย
เพื่อนได้อยู่หลังรถไฟนะ
ทำเฮียอะไรอีโง่
ยอม
หาวัวฟ้าเร็ว
ตัวฟรีรับหลังบ้านเนี้ย ตัวฟรีรับหลังปะ
ดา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 
พุดดิ้งหาพุดดิ้งตอนนี้
อีกระจอก
หมดแล้วอ๋อ
จะโดนเอาไปตรงอันนี้
ตรงข้างล่างเว้นไว้อย่าเพิ่งข้ามอ่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
เลี้ยงไว้
ไหนบอกผู้หญิงเขาสองคนหนูเห็นผู้หญิงเขาสี่คนแล้วเนี่ย
ให้พัง
ไปหมดเลย
ตรงรางรถไฟอ่ะ
ไปตรงรางรถไฟ
รางรถไฟข้างล่าง
ไม่อยู่
ตรงนี้ไม่อยู่
คิดว่าจะเจ๋งนี่เฮียอย่างกากเลยไอ้สัตว์
ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่แล้ว
บ้านรางรถไฟ
ไปรางรถไฟ
พุดดิ้งตามมาพุดดิ้งวิ่งมา มันไปไหน
ไปเร็ว
มันอยู่
รางรถไฟรางรถไฟคนนึง
พุดดิ้งมันอยู่ตรงไหน
โอ้ยตูดหนูเป็นรูอ่ะ
ตรงข้ามฝั่งบ้านเขา
ควายเหี้ยควายกาเหี้ยเหี้ยกระจอกเหี้ย
ควายหนังหน้าเลยควาย
เหี้ยควายเหี้ยงูบิดสัตว์ตอแหลสัตว์ต่ำอีควายเหี้ยโง่สัตว์ควายเหี้ย
อย่างกากเลยสัตว์
ไหนล่ะ
อีกข้างอีกข้างอีก
อุ้ยต่อยต่อยต่อย มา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 ได้ยอมนะ
ได้อยู่ยังไงไม่เห็นได้ยิน
กูมาแล้วไอ้ควายเหี้ยไอ้สัตว์อีควายเหี้ยไอ้ควาย
อีเต้เวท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 
ไอ้ควายไก่
รับหลังไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่โง่โง่
ควายตอแหลตอแหลตอแหลไอ้ควายไอ้ควายเหี้ยควายไอ้ควายเหี้ยตอแหลมันไม่ไหวแกก็ไม่ไหวไอ้ควายแกไม่ไหว ไอ้เหี้ยไอ้ควายแกตอแหล
นี่เหมือนตอนเปิดไอ้สัตว์ไม่ไม่ปากนี่
แกตอแหลเหี้ยปากไอ้ควายเหี้ยควายเหี้ยไอ้ควายเหี้ยตอแหล
ไอ้คิตตันมัน
ไอ้ควายเหี้ยตอแหลสัตว์กากระจอกเหี้ยเปิดเหี้ยอะไรพวกมึงเลยควายอีกาเหี้ย
บึ้ม
นี่แม่งเลยเตะแม่งเลยควาย
มาดิมาดิวะมาดิ
ไอ้ควายจะไปไหนชุบเพื่อนดิเหี้ยชุบเพื่อนดิควายชุบดิควายควายกระจอกเหี้ยตอแหลสัตว์ควายเหี้ยควายเหี้ยควายเหี้ยควาย
ชุดที่สับชุดที่สับชุดที่สับ
เหี้ยควาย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 ควาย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 เหี้ยเหี้ยควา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 ยตายหายสัตว์
เฮลต้อนรับ
กูชอบไอ้คิตตันน่ะ กูชอบไอ้คิตตันว่ะ
ยอม
รำคาญเหมือนกัน
ยอม
มึงต้องขอบคุณไม่มีใครไปเอา
มึงกูหาไอ้คิตตันมาก
ว่าไม่ดับ
ลงละ
เราต้องเข้าไปพร้อมกันนะอย่าเพิ่ง
คนหลุดซ้ายป่ะให้หลุดคนหลุดซ้าย
ใช่ใช่มีคนมา เอ็ม พี ซ้าย
ข้างบนด้วยนะ
เอาคนก่อนเอาคนก่อน
ข้างบน
เอาตัว
ข้างบนหนูพี่คุยข้างบนหนูที่อยู่บนเขาก็คือหนู
เอาคนหลุด
ข้างข้างบนไอ้ไอ้ตรงที่เป็น
ปืนอยู่หลังเอาผาดนะปืนอยู่หลังเอาผาด
ไม่ต้องเข้าไปอย่าเพิ่ง
หลุดก่อนเอาคน
มึงไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปนะ
ไม่ต้องใจเย็นใจ
หน้าเอาผ่านดำเถอะ
ทำอะไรได้ทำอะไรได้
กักศพตรงถนนตรงนี้ดีกว่าไม่ต้องกักข้างในเดี๋ยวเขาไปอันนี้
เราไหวเราไหวอยู่
มาเกี่ยวตัว
เมื่อกี้ใครถือไปอ่ะ
มึงไปเล่นตัวอาผาดเลยกดให้อยู่ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นตัวอาผาดเลยไหว
แล้วก็ปืนอยู่ตรงทางเข้าแลบเลยคนหนึ่ง
รอรับหน่อยเขามาแล้วเขามาแล้วรอรับหน่อยรอรับหน่อย
ตัวอาผาดแล้วศพมัน
ระเบิดหน่อยระเบิดหน่อยระเบิดหน่อยระเบิดมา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 หน่อย
หลัวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดียวเดียวรับหลังเอาเดียวเดียวรับหลังแล้วเอาเพื่อนหน่อยเอาเอาเพื่อนหน่อยรับหลัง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 เอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยใครอ่ะไม่ดึงเลยอ่ะ
เอาเพื่อนหน่อย
เยอะเยอะเพื่อนโดนดึงไปเยอะไม่ต้องรีบนะเล่นข้างใน
แบมแบมดึงหยินหน่อยแบม ดึงหน่อยจ้าดึงหน่อยจ้า
เนี่ยหน่วยดิ
เพื่อน
ตายดิเฮียโดนเพื่อนหมดอ่ะ
มันเอาเพื่อนเข้าไปตรงปืนคน
กูตายนะกูตายนะ
ดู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 ข้างใน
เฮ้ยเพื่อนไม่เห็นศพเราปะ
อีตอแหล
เพื่อนไม่เห็นศพเราปะ
อีฟีอีตอแหลไอ้เหี้ย อีฟีควายตอแหล
ตายอยู่ข้างใน
ไอยอมอ่ะ
มึงเพิ่งหายแค่สี่คนเองสามคนเอง
ไปดีไปดีเอ้ยดันเข้ามาข้างในหน่อยดิดันเข้ามาข้างในหน่อย
ดันไปเลยดันไปเลยดันไปเลยดันไปดันไปดันไปคนที่ถือศพเอาไปข้างนอกดันเข้าไปแล้วด่าด่าให้พังเลยนะได้รู้ว่าด่าเลย
เกลดันเข้าไปข้างในดันข้างในหน่อยอยู่ข้างในด้วย
หวย
โดนไม้เพื่อนอีกละ
หวย
ชุบพี่หยินอยู่หนูชุบแล้ว
หวย
โง่
หมดแล้วเหรอ
ไอ้ห่าไปดิไอ้ควายกูไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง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 
หมดแล้วเหรอ
กูอยู่ดี
เหมือนคนเล่นไม่เป็นไหนเฮียช่วยเก่งกว่าพี่กูหน่อยได้ไหม
ออกมาล้างซะแล้ว
จบแล้วเหรอ มึงทำไมไวจังวะ ฮัลโหลอันนี้
อีโง่อีโง่อีโง่อีจัดอีจัดอีโง่
อีแต่แวดอีนี่ใช่ไหมตัวต้นเรื่องอ่ะอีนี่ใช่ปะ
ไอ้เฮียมึงช่วยเล่นให้เก่งกว่านี้ได้ไหมสัตว์เปิดก็โง่ไอ้เฮีย
เฮ้ยทำไมไวจังอ่ะ
สู่นรกไปมึง
ไอ้เฮียสกอร์ก็ยังไข่อยู่เลย
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลย เดินหมกไม้อย่างเดียวจบแล้วเหรอ
ใช่ใช่เขาเพิ่งเข้ามาเขาเพิ่งเข้ามา
พี่สตันไปรอบหนึ่งข้างในอ่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มึงมึงมึง
หยินยังไม่ได้สักคิวเลยอะไฟเนี่ย
นานแล้ว
พี่พูดอะไรวะพี่พูดหลุดเหรอเอาจริงเหรอ
ใช่หมอหมอเห็นแล้ว
อุ้ยตายละ ไม่เป็นไรค่ะโดน
เทปเพิ่งมาใครจะล็อกรถ
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
กินรถอยู่เนี่ย
ไวมาก
มาหน่อยมาปลดล็อกหน่อยพลอย มันบักทุกรอบแหละ
งงอ่ะอันนี้คนเท่าจริงไหมนี่
ไหนอ่ะ
ทำไมไวจังอ่ะ
ได้ละได้ละ
ปีนออกมาซ่อมรถได้นะ
แล้วพี่
ใครได้ใช้ของอะไรไหมป่ะพวกอีมพวก อี เอ็ม พี อ่ะเดี๋ยวมาเอา
ไปลูกนึง
เสร็จได้นะ
ลงไบโอยังนานกว่านี้อีกใช่ งงเลย หยินอยู่งงเยย
จินจินมาตรงนี้ได้ป่ะจินตรงทางออกอ่ะนี่จอดอยู่รอรอพี่ควีนต่อมอ
แป๊บหนึ่งขอดพาวรถก่อน
เรารวมไหนครับ
ตรง
เอาโปก็ได้
โฮมโปรเขาตีกันอยู่นะ
หน้าคุก
แปมพวกเราตัวหลุดปะ
ใครเขาตีเลยมันมันมีตีเล่นลานกันอยู่ค่ะตรงตรงถนนเลย
ตัวหลุดเบบี้บีปะ
เดี๋ยวสักพัก
รอพี่ควีนตามมาจินเราอยู่ตรงทางทางโค้งทางออกนะ
เดี๋ยวสักพัก
โค้งทางออกฮิวแมนฮิวแมนฮิวแมนอะ
ไปไหนอ๋อ
แบมแบมมันฮือใส่เราแบมแบม
โอ้ยพี่รวมไหน
แบมมันฮือใส่เรา
กูอยู่ไหนนี่รถกูอยู่ซ้าย
กูโดนรับหลังฮือใส่รถกูอยู่ใน อี เอ็ม พี ออกไม่ได้มันฮือใส่เราใส่กู
รถอยู่สายนี่
มึง
ล็อกรถให้หน่อยได้ไหมนี่
คือไปเพราะมันจะโดนห้าศูนย์
แอนหนูก็เพิ่งไปเล่นน้ำลายใส่เขามาพี่
คันไหนอะ
พังเลยอะเล่นในรูอะ
มึงมันฮืออีกแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวแก้ให้
มึงลองพูดมึงพูดว่า
แบมแบมขึ้นรถขึ้นรถเพื่อนฮืออ๋อรถอยู่ใน อี เอ็ม พี ฮือฮือมึงกูฮืมใส่แล้วกูฮืมกลับแล้วกูไม่ยอม
ปฏิสัมพันธ์ด้วยเหรอ
ใช่กูไม่ยอม
หินวันหลังก็ชุบเพื่อนบ้างนะเว้ยเพื่อน
ฮืมได้เลยฮืมได้เลยเพื่อน
ซ่อมรถหน่อยเว้ยหิน
ยอมรับ
กูไม่ยอม
ไอ้รูนั่น
นิ่มแถมยืด
ระเบิดใส่มันเลยมึงพูดอย่างนี้
ฮืมใช่ไหมเดี๋ยวไปหน้าเจอกูจะฮืมใช่ไหม
ซ่อมรถอะมึงยืนมึนอะไรกันเนี่ยเฮ้ย
ซ่อมรถหน่อยครับพี่ซ่อมรถหน่อยด้วย
อีแบมอย่าเพิ่งซ่อมนะมึงอย่าเพิ่งซ่อมนะ
ไฟสุดท้ายพี่ไม่ขออะไรมาก
แม่งกล่อง
พี่ขอให้เราเป็นตำนานและที่จดจำ
ใช่หรอเพื่อน
สร้างบางอย่างขึ้นมาทุกการตีมันจะต้องมีตำนานของมัน
เอางี้นะ
ยื่นหัว
เหนื่อยไหมเพื่อนสี่ศูนย์แล้วเนี่ยฮืมเหนื่อยไหมเพื่อน
ของจริงเลยแหละ
อาจจะยากนะ
สร้างตำนานขึ้นมาดึง character ตัวตนของตัวเองออกมา
น่าจะ กินไข่
เออกินไข่ต้ม
มีหรอ
แล้วทำไงดีวะ
มีนะเพื่อนเดี๋ยวต้มให้หืม
มินอ่ะ
จริงนะ
แคลเซียมอ่ะอะไรเงี้ย
จริงครับ
เอ๊ะไข่ต้มเป็นโปรตีนเนาะหืม
กิน
แบมแบมไข่ต้มเป็นโปรตีนนะเพื่อนไม่ใช่แคลเซียมแคลเซียมอันนั้นนมสด
เพิ่มความเนื้อ
อาจจะง่าวอยู่อาจจะแยกไม่ได้อันเนี้ยประมาณ
ครับรับหลังครับ
นี่ค่ะ
ครับ
กู
เดี๋ยวกูจะ
กูซ้อมแล้วคือขึ้นรถกัน
ซ่อมรถแล้วเนี่ย
มัน
ทางเข้าทางเข้า
อ้อมได้อ้อมขึ้นเขาได้มึงตามแผน
หืมมึงรถเราฮัลโหลอีแบม
เราอ้างชื่อได้เลยกูอนุญาตพี่นิลาบอกให้คนละล้าน
รถรถทางหน้าทางเข้าแลบหืม
ลงเร็วแล้ว
ลุย
ไปไหนหืมไปไหน
ฝั่งนึงสักฝั่งนึงจะได้ฝั่ง
ไปไหนหืม
พีหน้าแหลกวะ
เลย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 
เล่นเลยเพื่อนเล่นเลยเพื่อนหืม
แย่งกันเล่นหนู
เอาปืนมาก่อนเลยเอา
เอาหลังบ้าเอาหลังบ้า
ไข่ต้ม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 แน่เลย
มึงเป็นไรมึงข้างเหรอ
เอ้าใครตีหัวกูกูกำลังไข่ต้ม
พี่กูจะเอามึงจริงเหรอไอ้ควายไอ้เหี้ย
เลย ฮัลโหลกูกำลังไข่ต้มเลย
ไข่ต้ม
มานี้
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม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 ไข่
ชูเพื่อนเลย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 สวยสวยสวยดึงไป
ไข่ต้มเป็นโปรตีนนะสรุปรู้ยังพี่
ไปดึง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 ไปไปแล้วไปแล้วดึงไปดึงไปดึงไป
ไอ้
ไฟกลางหน่อยไฟกลางขอแข็งแข็งไฟกลางขอแข็งไฟกลางไฟกลางแข็งแข็งไว้ไฟกลางแข็งแข็งไว้ปืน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 ขวามือปืนขวามือนับจากบ้านเรานะอยู่บ้านเราปืนขวามือ
เพื่อนด้วยดิเพื่อนหน่อยหนู
ตามเองตามเองตามเองยิงหน่อยยิงหน่อยยิงตามหน่อยลบลบลบ
มึงชูเพื่อนดิมึงเป็นไรเนี่ยมันจะแต่เล่นอยู่นั่นแหละ
โดนโดนลูกพี่ดิ
หน่อยมึงการศพหน่อยมึงการศพหน่อย
รู้ระวังรู้ระวังคนล้วง
มาตรงกลางหน่อยมาตรงกลางหน่อย
เอามึงมากลางไฟหน่อยปืนใกล้ถึงยัง
ไข่ต้ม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 
ไปนะขึ้นมาหน่อยนะขึ้นมากลางไฟหน่อย
ระวังหลัง
เรายี่สิบกว่าคนละเล่นดีๆนะ
ไม้ออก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 
ไข่ต้มมาป้อนค่ะ
ไข่ต้มไข่ต้มยืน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 
ขอปืนขอปืนขอปืนคนนึงแก้หน่อยแก้หน่อยแก้หน่อย
อุ้ยหนูยังไม่ได้สักคิวเลยหนูว่าจะไข่ต้มเนี่ยไข่ต้มไข่ต้มตายดิค่ะเหิมตายนะคะพี่ชายเหิมเหิม
ข้างใน
เหิมเหรอมึงเหิมเหรอมึง
ต้มกินไข่ต้มกันเถอะ
ไอ้สัตว์ไหนมันหื่นใส่พี่กู
ไอ้สัตว์ไหนมันหื่นใส่กูวะ
ไม่เชื่อพี่กูจะเอามือ
มึงเป็นอะไรเหิม
เหรอพี่ควาย
เหิมอะไรเหิมอะไรเหิมเหรอเหิมเหรอ
ฮือเหรอ
เหิมเหรอเหิมเหรอเหิมเหรอ
อะไรฮือเหรอไอ้สัตว์พี่กูจะเอามึงอีลาโลอีลาโลไอ้ควายมึงคือพี่กูจะเอามึงจริง ไอ้ควายให้
ยี่ห้าโอเคครบ
เหลือพี่กู
หือหมอ หือหมอ หือหมอ
ไอ้ใส่สันต่ำไอ้แกเหี้ย
หือหมอมึง
ตอแหลควายไม่ถอดหน้ากากมันมาคุยสิควายไอ้สันต่ำไอ้เหี้ยไอ้ควาย เหี้ยแกงตอแหล พี่กูเขาไม่เอามึงหรอกเป็นเหี้ยอะไรควายตอนกูเขาไม่เอามึงหรอกพี่กูเขาไม่เอามึงหรอกไอ้ควายไอ้เหี้ยทุเรศไอ้สัตว์สันต่ำไอ้จันไรไอ้เหี้ยปี
น้องกูไม่เอามึงหรอกมาดิมาดิ
พี่กูเขาไม่เอามึงหรอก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 ไอ้ฮาโลไอ้ควายพี่กูเขาไม่เอามึงหรอกไอ้ควายไอ้ควาย
ไอ้คิดตันเลือดเย็นมาก
ไอ้ควาย
มึงคิดตันเลือดเย็นมาก
จบนี่มึงโดนต่อแน่
จบนี่มึงโดนกูต่อจบนี่มึงโดนกูยาวๆเดี๋ยวมึงโดนกูยาวๆเดี๋ยวมึงโดนกู ยาว
เหี้ยโง่ตัวตอแหลแล้วเหี้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้ก็ไปเขาเลย
เบอร์ พุดดิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
นี่อีควาย
ตายพอเพื่อนไปกี่รอบละไฟเนี้ยหยินหยางอะน่าจะสามบินละ ตายเพอไม้เพื่อนอะ ฮึม
ไปไปเอาพุดดิ้งไปด้วยนะ ด้วยเออ
แต่หลังจากนั้นไม่ได้ตายเพราะหนูแล้วนะเห็นนะกด
กูเห็นนะพี่นิลาโดนอุ้มไป
เลือดอ่ะ
กูปาระเบิดดัก
กูมาที่นี่กูกดไวตลอดเลย
กดไว
เอาออกได้นะพี่เดี๋ยวหนูสอนเอาออกเดี๋ยวหนูออกให้
ได้ไงอ่ะ
เดี๋ยวหนูสอนเดี๋ยวหนูสอนเดี๋ยวออกให้ รอจบ
เราพร้อมคุยจบเลยไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับไม่มีพร้อมครับ
เดี๋ยวแก้เอานะคะ สู้ๆนะคะ
มามาไอ้แบ็คแบ็ค
ปรับแล้วพี่ปรับแล้ว ดีนะ ปรับแล้วชีวิตดีนะ
ระวังอีจูไม่อะไรวงอะไร
น้ำเมา
วิท
น้ำเมา
วิส
พี่พุดดิ้งได้ยินเสียงหนูปะ
ได้ยินพี่จุ๋มได้ยินตรงนี้เลย
ได้ยิน
ถ้าพร้อมแล้วคุยกันได้เลยครับ เข้ามาใกล้ๆกันก็ได้นะ
ก็ถ้าแบบว่าทาง BBB เอ่อ เล่นอะไรที่มันเกินไปหรือว่าพูดจาไม่น่ารักยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ก็ขอบคุณนะไม่ได้ขอโทษ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
จริงครับที่ได้หญิงแกร่งสมสมควรแล้วครับ ผมว่า
ขอบคุณค่ะ
บีเก่งเก่งมากๆแล้วครับเก่งทุกคนเลย ฝั่งรับหลังก็
อุ๊ยคนนี้เขาพูดดีจัง
จาก BBB มา แล้วก็ถ้าวันไหนพวกผมพร้อมกันมากกว่านี้ เดี๋ยว
เรามากันหมดยัง
แล้ว
มาให้ครบ
อุ้มกันมามึงโคตรจะเลิศ
เดี๋ยวผม ไปเล่นกันหน่อยนะครับ
ได้ครับ
ผมก่อนฝั่ง BBB เก่งมากจริงครับยอมรับเลย สมฉายาหญิงหญิงหญิงเก่งจริงครับ ไม่ไม่มีข้อกลางขาเลยฝั่งรับหลังไม่มีข้อกลางขาสำหรับ BBB เลยเก่งมากจริงครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ฝั่งรับหลังถ้าบัฟหลุดอะไรไปก็ขอโทษด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เป็น story ที่สนุกมากเลยครับ แล้วก็ขอโทษแทนน้องเบียวด้วยเรื่องที่มีมีปากมีเสียงกัน ขอโทษด้วยนะครับ
โอเคครับยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยครับ สนุกมากเลยครับวันนี้
สนุกมากครับ อ่า เดี๋ยวของเรา
ครับเคลียร์เงินได้เลยครับ
ครับคือผมต้องขอโทษอีกทีนะครับ
โอเคครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ขอโทษ จริงๆ สนุกมากครับ สนุกมาก เดี๋ยวผมเคลียร์เงินให้ครับ
เดี๋ยวแปลงร่างก่อนนะครับ
เราชนะค่ะห้าศูนย์
ขออนุญาตกลับร่างเดิมก่อนนะ ไปละ
หมูเด้งเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาเงินเลย
มันเครียดแบบ
โอ้เครียด เครียด
รับ protect ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
รับครับ
พักเลย
ครับ
โอเค
พักได้เลย
เฮียช้าแก่อยู่แล้วยังจะทำตัวเป็นเด็กอยู่แล้ว
เคลียร์เงินหรือยัง
เคลียร์เงินก่อน อุ้ยเขาก็หมูเด้งเหมือนกัน
พี่เอ้ยมันได้เขาพี่หมูเด้ง
ได้
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แปลงกูแปลงร่างตัวจริงกูละร่างเนี้ยกูไม่เคยเปิดเผยให้ใครมาก่อน
ไอ้ไม้อยู่ไหนไม้
ไม่ไหวแล้วนะมึงอะชอบบัฟกูใช่ปะ
สี่
ใครจะพักพักได้เลยนะมันอันนี้
หมูหมูปลาตาไก่
ได้เลยนะ
จะหลุด
แต่ไม่ได้
หนักกว่าเมื่อกี้อีก
ทำไมหนูเห็นสูตรเขาแล้วเฮ้ยหนูเห็นพี่เขาเรานึกถึงตำนานไข่ต้มวะ
บอกว่า
โอ้ยต่อไปหนูต้องเห็นพี่เขาแล้วหนูนึกถึงคำว่าไข่ต้มแน่เลยอ่ะ ไม่ได้หมายความว่าสกอร์ศูนย์นะที่เขาบอกว่าไข่ต้มเป็นแคลเซียมอ่ะ
โอ้
ต่อไปหนูต้องนึกถึงเขาแค่เรื่องแคลเซียมแน่เลยอ่ะ
ไอเดินไปไหนไอเดินอยู่ไหน
จะพาแล้วนะ
ขึ้นรถมาเพื่อนรถเสีย
เราแชร์กันดีครับพอดีติด story
เฮียมาก